เต้นค่ะคนที่ชอบในการร้องเพลงในการเต้นอยู่แล้ว
แสดงความสามารถเพื่อพระเจ้า
อยากจะคว้าโอกาสไว้
อยากจะได้พัฒนามากกว่านี้ครับ
ลองมาดูเฉยๆ
เป็นครั้งแรกด้วยค่ะเป็นประสบการณ์ด้วย
ไม่รู้เหมือนพูดพูดไม่ออกเหมือนกัน
ด้วยจิตวิญญาณและความจริง
มันจะแบบสว่าง
เป็นเพลงแต่งเองนะครับที่ได้มีการเรียบเรียงขึ้นมา
พิสูจน์ตัวเองได้ว่าเออเรามีสิ่งที่พระเจ้าให้เป็นความสามารถในการรับใช้